สวัสดีแฟนๆ BK8 gresini Racing MotoGP นะครับ สนาม MotoGP สนามที่ ห้า ครับ ที่ Spanish Grand Prix ครับ ที่เซอร์กิโตเดเคเรสมีการแข่งขันในรอบ main race นะครับ แล้วก็แชมป์สนามนี้ครับ ก็ถือว่าทำตามความฝันได้สำเร็จก็คืออเล็กมาเกสครับ นักขับจาก BK8 gresini Racing ที่คว้าแชมป์สนามนี้ โดยทำเวลาไป สี่สิบ นาที ห้าสิบหกจุดสามเจ็ดสี่ วินาทีนะครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งครับ เจ้าตัวเนี่ยออกสตาร์ทใน grid ที่ สี่ ครับ แล้วก็เข้าเป็นที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่เป็นแชมป์แรกครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยขึ้นมาขับใน MotoGP นะครับ โดยอเล็กเนี่ยขับ MotoGP หรือว่าจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรุ่นใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ แล้วก็ขึ้นโพเดียมมาทั้งหมดเนี่ยแปดครั้งแต่ไม่เคยนะครับขึ้นโพเดียมในฐานะแชมป์สนามได้เลยครับ ผลงานดีสุดก็คือการเข้าเป็นรองแชมป์แหละครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสองครั้งครับ แล้วก็ปีล่าสุดครับปีฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยเขาขึ้นเป็นที่สองเนี่ยมาสามสนามติดต่อกัน แต่ว่าสนามที่ห้าครับเจ้าตัวขึ้นโพเดียมนะครับได้สองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเข้าที่สองในรอบ sprint race ครับเมื่อวันเสาร์แล้วก็อีกหนึ่งครั้งคือได้แชมป์สนามเข้าเป็นอันดับหนึ่งในรอบ main race นะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลย แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจบการแข่งขันเนี่ยพี่ชายอย่างมาร์คมาเกสครับก็มากอดแสดงความยินดีกับน้องชายด้วยที่ได้แชมป์สักทีแล้วก็เป็นแชมป์สนามแชมป์ที่บ้านเกิดอย่างสเปนด้วยนะครับทำให้อเล็กครับก็จะเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนในสนามนี้ครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยอันดับคะแนนรวมนะครับของคะแนนสะสมเนี่ยอเล็กขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วครับมี หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มครับส่วนอันดับสองก็เป็นพี่ชายอย่างมาร์คมาเกสครับที่ในรอบ main race เนี่ยมาร์คมาเกสผลงานไม่ดีนะครับจบอันดับ สิบสอง ครับแต่ก็มีแต้มในอันดับตารางรวมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้มตามหลังน้องชายอยู่หนึ่งคะแนนเรียกได้ว่าปีนี้ครับพี่น้องมาเกสเนี่ยขับเคี่ยวลุ้นแชมป์โลกกันอย่างสนุกเลยครับหวังว่าสนามต่อไปเนี่ยอเล็กจะยังฟอร์มดีต่อเนื่องแล้วก็ผลงานของ BK8 gresini จะยอดเยี่ยมต่อเนื่องเลยนะครับสนามต่อไปครับสนามที่หกเนี่ยจะเป็นสนามที่ฝรั่งเศสครับวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันได้ว่าทีม BK8 gresini Racing ของเราผลงานจะเป็นอย่างไรคลิปนี้แสดงความยินดีกับอเล็กมาเกสกันครับ